สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเข้าสู่ EP แรกนะคะ เราก็จะไปรีวิวที่คริสตจักรของเราว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าโบสถ์ของเราเพิ่งสร้างเสร็จ ก่อนที่เราจะเข้าชมกัน เราก็จะเดินทางไปที่คริสตจักรของเราก่อนนะครับ
ไปกันเลยค่ะ เราก็มาถึงหน้าคริสตจักรของเราแล้วนะคะ ในทุกๆวันเสาร์เราจะมีการเรียนการสอน นี่เลยค่ะ เราจะมีการเรียนการสอนในทุกๆวันเสาร์เรียนฟรีค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็น จะมีการสอนจริยธรรมคุณธรรม หลักวิชาทั้งภาษาไทย คณิตแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยเช่นกัน แล้วก็ภาษาจีนด้วยค่ะ สอนกีตาร์ดนตรีคีย์บอร์ด แล้วก็กลองชุด
บอล
มี
บอลบัลเล่ด้วย
กีฬาด้วยค่ะ งั้นเรามาเข้าไปโบสถ์ลองเข้าโบสถ์เลยนะคะ
ในที่สุดของเราก็ถึงคริสตจักรจตุรพักตรพิมานของเราแล้วนะคะ แล้วก็จะ เดินไปดูกันเลยนะครับ
นะคะ จึงยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าเมื่อเสร็จสมบูรณ์เสร็จแล้วเราก็จะถ่ายมาให้ดูด้วยเช่นกันนะคะ
มา
เรามาดูภายในกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมที่เราได้นมัสการของเรานะครับ ที่ตรงนั้นก็จะเป็นเวทีที่จะผู้นำที่จะขึ้นไปนำนมัสการ และดนตรีก็จะขึ้นไปเล่นด้วยครับ
ค่ะและในวันนี้เราก็มีน้องๆนะคะที่ได้ มานอนที่โบสถ์เราไปดูกันเลยค่ะว่าตอนนี้น้องๆกำลังทำอะไรอยู่เชิญเลยค่ะ มาดูเด็กๆกันเลยค่ะ
เนื่องในวันธรรมดาเด็กๆก็เขาก็ได้มาฝึกชีวิตที่นี่ แล้วก็ได้มาฝึกทำอาหารแล้วก็ได้มาล้างจานในการ ช่วยเหลือตัวเองใน ภารกิจ ประจำวันครับ
มาแล้วค่ะ อันนี้น้องโอเว่นนะคะ ส่วนคนนี้คอปเตอร์ค่ะ
คอปเตอร์ครับ
ส่วนคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ชื่อไอซ์นะคะ
ก็มีเด็กทั้งหมด4คน ถ้าปกติวันเสาร์เขาก็จะมาเรียนที่นี่ แล้วเด็กก็จะมาฝึกชีวิต ในเรื่อง ต่างๆในพระคัมภีร์ก็จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่บ้านด้วยครับ เด็กๆก็ได้เติบโตขึ้นในพระเจ้า ปกติเขาอยู่ที่บ้านเขาไม่ทำแบบนี้ครับ ก็เราก็ได้เอามาฝึกชีวิต เด็กๆก็ได้ทำแบบนี้ครับ
เด็กๆ คะ เราอยู่ที่นี่สนุกไหมคะ
สนุก
ว้าว ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ นอกจากเราจะมีการเรียนการสอนเด็กๆแล้วนะคะ เรายังมีการปลูกต้นไม้ นี่คือต้นทานตะวันค่ะ ที่พี่น้องที่คริสตจักรช่วยกันปลูก กำลังเติบโตขึ้นอย่างสวยงามเลยค่ะ นี่จะเป็นเพียง ดอกไม้แล้วก็มีต้นกระเจี๊ยบด้วยค่ะ แล้วก็เรายังมี พืชผักสวนครัวด้วยค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะครับ ที่คริสตจักรของเราก็เวลาที่จะเข้าห้องน้ำที่คริสตจักรของเราก็ได้ทำห้องน้ำชายและหญิงเพื่อความสะดวกในการเข้าครับ เราก็จะไปดูผักสวนครัวเราต่อเลยครับ
ว้าว ไอได้น้ำมูไปกันไหม โอ้
ก็มาถึงที่ผักสวนครัวที่พี่น้องช่วยกัน พี่น้องในคริสตจักรช่วยกันปลูกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่หอมหัวใหญ่ที่พี่น้องได้เอามาปลูกที่นี่ อันนี้เป็นต้นมะละกอ ครับ แล้วก็มีต้นทานตะวันที่ขอบสระน้ำด้วยครับ
ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะคะ ยังมีฝั่งนี้ด้วยนะคะ เราก็จะปลูก ผักบุ้งค่ะ จะมีผักบุ้งแล้วก็ ว้าว กำลัง เกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ผักกาด
ผักกาดค่ะ แล้วก็มีผักชีลาวด้วยนะคะ ว้าว ขอบคุณพระเจ้ากำลังเติบโตสวยมากเลยค่ะ แล้วเรายังมีฝั่งนี้ก็เป็นผักชีลาวเหมือนกันนะคะ มีผัก กวางตุ้งด้วยค่ะ อันนี้ผักคะน้า ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็เรายังมีผัก นอกจากจะมีผักชีลาวแล้วยังมีผักชีจีนด้วยนะคะ
อันนี้กำลังสวยงาม ที่ ทุกวันเราก็จะมาอธิษฐานที่นี่ตอนตี 4ถึง6 โมงเราก็จะได้ที่คริสตจักรเราก็จะช่วยกันรดน้ำทุกวันเลยครับ ก็พระเจ้าก็อวยพรให้เติบโตครับ
ค่ะ เราจะรดน้ำจากบ่อน้ำนี้นะคะ บ่อน้ำก็จะมีปลาเยอะมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อก่อนเราก็เลี้ยงปลานิลด้วยนะคะ แล้วขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรให้มีปลาดุกที่เราไม่ได้ เอามาเอง แต่ว่าพระเจ้าทรงอวยพรให้มีผ่านทาง น้ำที่ไหลมา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้ก็มีปลาเยอะมากเลยค่ะ
นี่ครับ ที่วันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลากันครับ
ว้าวขอบคุณพระเจ้านะคะ ปลา มาแล้วค่ะ
เนื่องในเราให้อาหารสัตว์เลี้ยงและอาหารปลาเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปดูพืชผักสวนครัว กันอีกที่อยู่ท้ายโบสถ์นะครับ เราก็จะไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ทานตะวันที่ พี่น้องคริสตจักรมาปลูกที่นี่อีกครับ ตามมา อันนี้เหรอ ต้นนี้ อันนี้ก็เป็น ลำไย ลูก อันนี้เป็นต้นลำไยครับ ก็ตามมาอีกเลย
แล้วเรายังมีต้นตะไคร้ด้วยนะคะ มีแบบรอบรอบสระเลยค่ะ
อันนี้เป็นต้นชูรส นั่น อันนี้เป็นต้นชูรสครับ ชูรส และทานตะวันตรงนั้นก็ใหญ่กำลังจะ พร้อมที่จะออกดอกแล้วครับ นี่ตามมาเลยครับ อันนี้แปลงนี้ก็จะเป็นทานตะวันหมดเลยครับ
แล้วอันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะคะ ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะโตขึ้นแล้วนะคะ
อันนี้ ที่พี่น้องคริสตจักรอื่นก็ได้ถวายไก่มาให้เราได้เลี้ยงด้วย ตอนนี้กำลังทำเล้าไก่ครับ
ทำโดย
ทำดู
และผู้ที่ทำนะคะ ตอนนี้ก็คือศิษยาภิบาลของเราเองค่ะ อาจารย์ทรงพล เป็นคนลงมือทำเองเลยนะคะ เราจะเดินไปดูข้างหลังต่อเลยนะคะ มีต้นกล้วยด้วยนะคะ แต่ว่าฝั่งนู้นจะโต ต้นใหญ่กว่านะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเสาวรสนะครับ ที่ปลูกไว้ครับ ก็กำลังโตขึ้นครับ นี่ต้นนี้ก็โตแล้วครับ เสาวรสเหมือนกันครับ
ฝั่งนี้จะมีกระเจี๊ยบเยอะ เยอะค่ะ ต้นกระเจี๊ยบ เมื่อมันโตขึ้นแล้วเราก็จะเอาไป ต้มค่ะ ต้มเวลา พี่น้องมาเราก็จะต้มให้พี่น้องกินแล้วก็แบ่งปันให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆนั้นได้กิน มีต้นมะม่วงด้วยนะคะ
ที่นี่ที่คริสตจักรของเราก็พาเด็กๆเรียนที่ในโบสถ์แล้วก็จะมาเรียนที่นี่ด้วยครับ ก็จะมาสอน ในเรื่องภาษาเรื่องที่เด็กๆเด็กเล็กๆหน่อยครับ ก็จะมาช่วยทำอาหาร หรือว่ามาเรียนซุปเปอร์บุ๊กที่นี่ครับ
เราจะมีต้นไผ่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นแล้วค่ะ ว้าว ขอบคุณพระเจ้า ต้นทานตะวันเราก็ยังปลูกรอบสระเหมือนเดิมนะคะ ส่วนคนนี้ก็ ยังไม่ได้นำชื่อเลย <laughs> ชื่อ
ชื่อไอครับ
ว่า
ว้าวอันนี้ชื่ออะไร
ชื่อเมย์ค่ะ <laughs> โอ้โหเรายังไม่ได้นำตัวเลย
อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยที่ ต้นที่เติบโตกว่านี้ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงอวยพรให้ อยู่ได้นาน อันนี้ต้นนี้ที่ขยะที่แยกออกมาจากแม่ของต้นนี้แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ไปชมพืชผักสวนครัวที่คริสตจักรของเราแล้ว ต้นไม้ของเราก็ต้องการน้ำนะคะ แล้วเราก็จะไปชวนเด็กๆที่มานอนที่คริสตจักรของเรา ไปรดน้ำพืชผักสวนครัวเราด้วยครับ
เด็กๆไปรดน้ำต้นไม้กัน เอาบัวมาเลย
หลังจากที่เราได้ไปชมพืชผักสวนครัวที่คริสตจักรของเราแล้ว ต้นไม้ของเราก็ต้องการน้ำนะคะ แล้วเราก็จะไปชวนเด็กๆที่มานอนที่คริสตจักรของเรา ไปรดน้ำพืชผักสวนครัวเราด้วยครับ
เด็กๆไปรดน้ำต้นไม้กัน เอาบัวมาเลย
ค่ะในระหว่างที่รดน้ำต้นไม้นี้ เราจะไปรู้จักกับน้องๆที่มารดน้ำต้นไม้ช่วยกันนะคะ มาเลยค่ะคนแรกค่ะ สวัสดีครับ
ได้บัว
แนะนำให้กับ รู้จักเลยครับ
นี่คอปเตอร์ครับ
โอ้ยโอเว่นนะ
คอปเตอร์
กูยังมาให้โอเว่นมาดิยังมาหัวน้ำใส่อาย
คอปเตอร์ตอนนี้อยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นป.1/1 ครับ
ป.1/1 นะครับ มาดูคนที่สองเลยนะคะ
เว้นนะ
โอ้โอเว่นแม่บอกให้สามแห่บ่ได้มานอนโบสถ์เด้อ
ไหลมาบัว
สวัสดีครับ
ไม่ให้มานอนบัวนะ
แนะนำตัวเลยครับ
ป.1/2 ครับ
ชื่ออะไรครับ
โอเว่นครับ
โอเว่นครับ
ป .1/2
ไปดูเด็กน้องๆคนต่อไปเลยนะคะ
พี่ตุงอะ ไหว
อ้าวคนนี้กันเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุงครับ
อยู่ชั้นไหนคะ
ป.5/2 ครับได้เปลี่ยนกันไหม
ป .5/2 ว้าว
เปลี่ยนกันเอาไป
หดเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะครับ
เว้น
มาดูน้องคนต่อไปเลยนะคะ
กันต่อ
เลยคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อไอซ์ครับ
อยู่ชั้นไหนคะ
ม.4/2 ครับ
ป.4/2 นะคะ แล้วเรามารู้จักอีกคนหนึ่งด้วยกันนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ปลาโลมา
กบ เป็นเจ้าถิ่นนะคะ
กบ
เอาแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อไอครับเรียนตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นม.1/4 ครับ
ลองนะ ตก
ค่ะ
ที่มี
ค่ะ ส่วนดิฉันก็ชื่อเมย์นะคะตอนนี้เรียนอยู่ที่พระคริสตธรรมขอนแก่นนะคะ
เอาไปเราเปียกเหมือนกันเลย
เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ จึงได้มาช่วยที่คริสตจักรค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ EP นี้ขอจบแค่นี้นะคะ แต่ว่า EP ต่อไปเราจะมารีวิวกับน้องๆนะคะ ที่ได้มาเรียนในวันเสาร์ เราจะไปดูใน EP ต่อไปนะคะ แต่ว่า EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
แล้วก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ
ค่ะ งั้นก็ขอพระเจ้าพรค่ะ สวัสดีค่ะ